The 21 นะครับ จากเพจ E21 THAILAND นะครับ วันนี้ก็จะมีชุดแต่งอีกชุดหนึ่งนะครับ มานำเสนอ เรียกว่าชุด headlight นะครับ ก็คือเป็น single headlight นะครับ เป็นชุดยูโรที่ผมนำเข้ามานะครับ จริงๆแล้วมีในเมืองไทยมีหลายท่านนะครับที่ผลิตตัวนี้เป็นงานไฟเบอร์ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านสมาชิกหรือว่าคนที่ทำรถอยู่ตอนนี้อยากจะได้เป็น part แท้เป็นของ นำเข้านะครับก็จะมีอยู่ที่ร้านนะครับ ตัวนี้ เมื่อนำเข้ามาเนี่ย อาจจะต้องมีซ่อมแล้วก็มีเก็บสีเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว grille ตัวนี้นะครับ บ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ มี4หลอดนะครับ หลอดความสูงประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่นำเข้ามาเนี่ย หลอดไฟจะเป็นโคม 7 นิ้ว แต่โคมที่นะครับนำเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมมีปัญหานะครับเป็นโคม 7 นิ้วเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นของนำเข้ามาจะเป็นของบอสแต่ว่าพออายุการใช้งานมันนานๆเข้ามานะครับพวกโคมจานฉายแล้วก็อุปกรณ์พวกเบ้าพวก ฐานรับโคมไฟเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพทำให้ถึงจะเก็บงานยังไงก็ออกมาไม่ค่อยสวยแล้วก็ไม่ค่อยสว่าง ผม ก็เลยต้องสั่งงาน ใหม่เข้ามา ต้องสั่งงานใหม่เข้ามา เพราะว่าหนึ่งก็ได้เป็นของใหม่ จานฉายก็เป็นของใหม่ทำให้มันสว่างขึ้นนะครับ แล้วก็รถเราพอทำเสร็จก็ทำให้มัน รถเป็นรถใหม่ไปเลยนะครับ หลอด ที่เป็นหลอด 7 นิ้วเนี่ยก็จะเป็นหลอด H4 ก็คือมีทั้งไฟสูงและไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ หายากเป็นชุดแต่งนะครับ ที่เป็นตัวหายากเขาเรียกว่าชุดแต่งของ Hella นะครับ ก็คือเป็นกระจัง แบบคู่ด้านนอกเป็นโคมขนาด 7 นิ้วครับ ด้านในเป็นไฟตัดหมอก fog lamp นะครับ เป็นไฟตัดหมอก ขนาด 5 เศษ3ส่วน4นิ้ว คือประมาณ 5 นิ้วกับ 6 หุนนะครับ ปกติแล้วนะครับ หลอดไฟที่เป็นหลอดไฟตัดหมอกเนี่ยจะใส่ได้2ชนิดหลอดก็เป็นหลอดธรรมดานะครับ เป็นโคมธรรมดา fog lamp นะครับ เป็นโคมใสธรรมดานะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือหลอด fog lamp ก็คือไฟตัดหมอกนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นโคมหน้าเหลืองแบบนี้ครับ มีทั้ง Hella แล้วก็บอสนะครับ ก็ใส่แล้วก็ประมาณนี้ นะครับ ที่นี่เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะแยกสวิตช์นะครับ ด้านขวาสุดเนี่ยเป็นไฟสูงไฟต่ำแต่ตัวด้านในเนี่ย จะเป็นไฟตัดหมอกก็แยกสวิตช์นะครับ สำหรับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็ ติดตั้งใจกลางด้วยนะครับ อันนี้งานก็เก็บแล้วใจกลางตัวนี้ก็เก็บให้แล้วนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ จะทำให้รถ ผมคิดว่านะครับ มีความทะมัดทะแมง มีความกระชับขึ้นนะครับ มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นอะไรเงี้ยเมื่อใส่กระจังเดี่ยวไปแล้วนะครับ ก็จะออกทรงประมาณนี้แหละครับ พอเก็บงานติดโคม ใส่ไฟกลางอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ย เมื่อเราเก็บงานใหม่ ก็จะทำให้มิติของรถเราเนี่ยดูใหม่ขึ้น ดูสวยงามขึ้นครับ ตัว Hella grille นะครับ ที่เป็นแบบ ตัวนอก 7 นิ้ว ตัวใน 5 นิ้วเศษ3/4นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ไฟตัดหมอกได้ทั้งแบบหน้าเหลือง แล้วก็เป็นแบบแก้วใสนะครับ แล้วแต่คนชอบ แต่ชุดนี้ ตั้งแต่ผมหามานะครับ ผมหาได้แค่2ชุดแค่นั้นเองนะครับ ตั้งแต่หามานะหายากมากๆ แล้วราคาสูงมากๆนะครับ แต่ก็ยังพอหาได้อยู่ สำหรับพี่ๆในกลุ่มหรือว่าสมาชิกที่ทำรถรุ่นนี้อยู่ แล้วก็อยากจะได้ อะไร แล้วก็ ระบุมาว่าอยากได้อะไรแบบไหนเนี่ย ก็สามารถเข้ามาที่เพจของเราเองนะครับ E21 THAILAND หรือจะติดต่อส่วนตัวเข้ามาก็ได้นะครับ ผมเองจะได้จัดหาอะไรที่หลายๆท่านต้องการ ได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ก็จะจัดหาเฉพาะของ E21 ก่อน แต่ถ้าเผื่อท่านใดที่อยากจะได้รุ่นอื่นนะครับ ก็ให้ทักเข้ามาสอบถามได้ขอบพระคุณมากครับ